มีคลิปบอกว่าถ้าลบกลุ่ม Mister Fight ได้คนหนึ่งจะได้สมาชิกฟรีหนึ่งปีจริงป่ะ
จริงดิมึงจะเอาเหรอ
ครับ
ใช่เหรอ
ถ้าเทรนเนอร์โดนผมตบอ่ะยิม Mister Fight เปิดใหม่มันต้องเปิดแล้วครับ
เจ็ดเคไหนวะอุ้ยอุ้ย เหี้ยมันเอา
One two ไป one one two ดาวมาดิ
เอา
one one two ดาวเปิด yes
เทรนเนอร์เราสุดจัด
สไลด์ออก
import มาจากทีมชาติ
ยับ โอ้สไลด์ออก upper
ฮะ
ยับไป
ทำ
one two ไป
ใครอีกวะเฮีย
ไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่เป็น
ว่าไงพ่อหนุ่ม
มีคลิปบอกว่าถ้าลบกลุ่ม Mister Fight ได้คนหนึ่งจะได้สมาชิกฟรีหนึ่งปีจริงป่ะ
จริงดิมึงจะเอาเหรอ
ครับ
ใช่เหรอมังไหนเนี่ยดูโอ้โหดูสภาพมึงพร้อมก่อนมวยมากเลยนะ
พร้อมครับ
บางไหนบางไหน
มาแคร์ครับ
บางแคมานี่ผมจากบางแคมาบางใหญ่มาเพื่อจะล้มทีมมิสเตอร์ไฟ
ใช่ครับ
อันนี้มึงเจอเทรนเนอร์กูดีกว่ามาเข้ามาก่อน เฮ้ย รับแขก มาอีกแล้วไอ้เฮีย
โอ้ยอย่างนี้แบบยิมเปิดแม่งมาอย่างนี้ทั้งวันแล้วเลิกทำงานแล้วไอ้เหี้ย
ว่าไม่ต้องทำเฮียอะไรเปิดยิมพวกมาลองของทั้งวันทั้งคืน
เลิกทำอะไรละ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมึงเจอเทรนเนอร์เอาว่าไหวเปล่า
ไหว
ไหวเหรอ
ครับ โอ้ถ้าเทรนเนอร์โดนผมตบอ่ะยิม Mister Fight เปิดใหม่มันต้องเปิดแล้วครับ
เจ็ดเคอันดอกถ้าตบเทรนเนอร์กูได้ยิมไม่ต้องเปิดพี่ไปใส่นวมเฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงโดนตบเนี่ยปิดยิมได้เลย
ยิมรวมให้หน่อยยิมรวมให้หน่อย
เพราะเทรนเนอร์โดนตบก็จบแล้วโอเค
เดี๋ยวเตรียมปิดยิมเลยเดี๋ยวเตรียมปิดยิมเลย
ลงทุนเป็นล้านให้กูปิดตอนนี้เลย มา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  ไม่ต้องทำงานทำไม่ต้องทำมาหาแดกแล้วเปิดยิมให้คนมาลองของไงกูเนี่ย
มาอย่างนี้ทั้งวันไม่ดีนะ
เออมาเรียน
ขอขอสอนมั่งขอสอนมวยมั่ง
มาเรียนด้วยโอเคนะไม่ใช่มาลองของเรียนมาเรียนด้วยอ่ะเฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าน็อกได้สมาธิปีหนึ่งเล่นได้หมดทุกอย่างเอาไปอ่ะ เอาให้มันสมกับที่มึงห้าวมานี่นะโอเค มากติกาหนึ่งยกสามนาทีอ้าวชกเออไม่ต้องมีกรรมการหรอกกูว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาน้ำหนัก เทรนเนอร์มันจะแค่ไหนวะ เทรนเนอร์มันจะแค่ไหนวะอุ้ยอุ้ยเทรนเนอร์โดนต่อยหน้าเชียร์แล้วเล่นติดหน้าเลยอะ เชียร์มันเอาว่ะ เทรนเนอร์กูโดนต่อยแล้วใครจะมาเรียนวะเนี่ย
นาทีเทรนเนอร์นาที
สามสิบวิผ่าน เอาละอุ้ย โอ้ย
ถามไม่ได้นะ
หนึ่งนาทีผ่าน ไวจังวะ
หนึ่งนาทีผ่านแล้ว
อ่าที่ผ่านที่ผ่าน
โอ้ย
นี่ไง ไม่เท่าไหร่หมัดวัยรุ่น
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยนาทีครึ่งไป อุ้ยอุ้ย
อุ้ย เอาละครับอุ้ยเอาละครับ
อุ้ย อย่ากอดอย่ากอด เอาดิ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยหน้าหัน
อุ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
เอามา เอาละครับคนมาแพ้ไงมาคนนี่ไง
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงมันได้สมาชิกหรือเปล่าครับ
สองพัน
หรือได้โปรโมชั่นนอนบาฟรีหนึ่งปีเอ้า
นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ดีท้ายดีท้าย
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จานเอาจริงหน่อยจาน สามสิบวิสามสิบวิเร็ว
อุ้ย
สามสิบวิสุดท้าย
อุ้ย
เอาดิเอาดิ
มีครับมีเสียงมีเสียงร้องออกมาแล้วว่าโอ๊ย
เอาดิเอาดิโอ้ยเอาดิ เอาเอาเอา
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
สิบวิ
สิบวิสิบวิ
แปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอ้ย เป็นไง สมาชิกหนึ่งปี ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ หอบแดกนี่ แต่ถ้าอยากเก่งขึ้นใช่ไหมมาเรียนที่นี่ได้ครับผมนะโอเคเปล่า
โอ้ยตายห่าเทรนเนอร์เหี้ย
มึงรอรับงานอีกเยอะโอเคอยากมาเรียนเปล่า อยากเรียนอยากเก่งขึ้นอ่ะอยากเก่งขึ้นมาเรียนที่นี่ได้นะจะให้ gift voucher เรียนฟรีหนึ่งครั้ง นะโอเค ใครอยากจะลองนะผมนี่เทรนเนอร์ผมรอรับตีนอยู่ผมก็ได้
เก่งมากเก่งมากต้องมาเรียน
ผมก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะสอนวิชาให้ วิชาสอยดากมาสิง
ใครอยากใครอยากเก่งขึ้นนะผมที่นี่มีสอนนะเทคนิคแบบอย่างนี้เลยครับผมมีครบนะผมจะเป็นมวยบ้าผมก็ได้หรือจะเป็นฝีมืออย่างนี้ก็ได้นะมีสอนหมดทุกอย่างมวยสากลเต็มรูปแบบแล้วเจอกันครับ Mister Fight สี่แชมป์